สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot De Nlin นะคะ วันนี้พี่หมอทำพลังงานความรักนะคะ ของชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน ซึ่งมีการนับวันที่แบบทางตะวันตกนะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ซึ่งเป็นการนับวันที่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะ และพลังงานที่พี่หมอเปิดคือเป็นพลังงานแบบทั่วไปนะคะ คือไม่ได้เฉพาะเจาะจง ผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ และพลังงานนะคะอาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ หรือจะตรงแค่เฉพาะบางเรื่องราว แล้วบางเรื่องราวอาจจะสลับกันระหว่างคุณสองคนก็ได้นะคะ คือพี่หมอจะบอกตลอดว่าให้เลือกรับแต่พลังงานบวกนะคะ อย่าเอาพลังงานลบติดตัวไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หรือว่าอะไรเงี้ยให้แบบดูแบบเป็นบันเทิงไปนะคะ อย่าติดอะไรที่ลบๆไปนะคะ คือพี่หมอก็เป็นห่วงอะนะคะ และชาวราศีมิถุนนะคะ คุณเป็นธาตุลมนะ คุณเป็นธาตุลม คุณจะเน้นแต่เรื่องแบบเรื่องความคิดอะนะคะ ส่วนการกระทำอะคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอะได้อย่างรวดเร็วนะคะ คุณมีความฉลาดนะคะ คุณมีสติปัญญา มีความสามารถ คุณมีความรอบรู้ คุณสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ คุณชอบการสื่อสารนะคะ คุณเป็นคนที่แบบอยากรู้อยากเห็น มีความมุ่งมั่น มีความมุทะลุดุดันนะคะ มีความก้าวร้าว แล้วก็ชอบเอาชนะอุปสรรคนะคะ ด้วยความสามารถของคุณเอง คุณจึงมีจิตใจที่แน่วแน่นะคะ แต่บางท่านก็คือแบบมองมาอาจจะเห็นว่าเอ้ย คุณมีความแบบเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คือคุณมีความที่แบบมุ่งมั่นกับเอาชนะนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีความคิดอะค่ะ มีความคิดที่เป็นตัวคุณเองก็สูงอยู่นะคะ แล้วก็พลังงานที่พี่หมอเปิดนะคะ ก็คือจะมีผลตั้งแต่วันนี้คือ 23 กรกฎาคมนะคะ ถึง 23 สิงหาคมนะคะ บางเรื่องอาจจะเกิดขึ้นมาแล้ว บางเรื่องอาจจะยังไม่เกิดนะคะ มันจะมีพลังงานนี้จะอยู่ได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ นั้นเรามาดู ของราศีมิถุนนะคะ ว่าที่ผ่านมาเรื่องราวความรักของคุณน่ะเจออะไรกันมาบ้างนะคะ มิถุนคุณเจออะไรกันมาบ้าง นะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับตัวคุณเองเนี่ยมิถุนเนี่ยคุณ มีกำแพงกั้นตัวคุณเองนะคะเนี่ย คือณตอนนี้มิถุน คุณน่ะ พยายามที่จะ ไม่สนใจคนอื่นนะคะ คุณจะไม่สนใจคนอื่น คุณจะอยู่กับตัวคุณเองอะ แล้วคุณก็จะไม่เงยหน้ามองใครเลยข้างๆตัวคุณ คุณจะไม่สนใจใครเลยอะคุณจะอยู่กับตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะก้มหน้าก้มตาอยู่กับตัวคุณเองตรงนั้นนะคะ คุณไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างเลยนะคะ แล้วคุณจะแบบ อยู่นิ่งอะอยู่นิ่งของคุณอะแล้วก็คุณก็จะมีอะไรมาแบบ แค่อะไรอะป้องกันตัวคุณเองอะนะคะป้องกันตัวคุณเองไม่ให้มีใครเข้าถึงตัวคุณได้อะนะคะ แล้ว คือตอนนี้คุณมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดต้องแก้ปัญหาแต่การแก้ปัญหาของคุณอะคุณใช้แบบ อะไรนะเขาเรียกเล่นแร่แปรธาตุ คือใช้อะไรที่แบบมีกลโกงหน่อยอะมีกลโกงในการที่จะแก้ปัญหาครั้งนี้คือเหมือนกับคุณจะไม่ใช้อะไรที่เป็นความจริงอะหรือว่าอะไรที่มันตรงๆอะนะคะ คุณจะมีเล่ห์เหลี่ยมในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้อยู่นะคะที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวมาดูคนของคุณนะคะที่ผ่านมาเขาเป็นยังไง เขารักคุณนะเนี่ย คนของคุณเขารักคุณนะเนี่ย The Lover ขึ้น The Lover พี่หมอจะบอกนะคะว่าความรักของคุณอะเป็นความรักเพศอะไรก็ได้นะคะคือไม่จำกัดเพศเลยนะคะถ้า The Lover ขึ้นมานะคะ ก็คือนะตอนนี้คนของคุณก็คือที่ผ่านมาเขายื้อกับความรักครั้งนี้เพราะว่าความรักครั้งนี้เขารักคุณมากมันเป็นความโหยหาเป็นความลุ่มหลงเป็นทุกอย่างคุณเป็นทุกอย่างของเขาอะนะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกแบบเขาพยายามที่จะ ทำทุกอย่างนะคะเนี่ยทำทุกอย่างอะจนแบบ สุดกำลังเขาแล้วอะทำทุกอย่างอะที่จะยื้อความรักครั้งนี้ ให้ได้อะเนี่ยเขาพยายามอะไรเงี้ยแต่โอกาสเป็นไปได้ก็คือมันช้ามากอะโดยไม่เห็นหนทางเลยอะ เพราะว่าหนทางข้างหน้าเขามีแต่การที่แบบว่า มีแต่การทะเลาะกันอะเนี่ย เขาเข้าไม่ถึงคุณอะมีแต่แบบทะเลาะอะพอเข้าคุณเห็นหน้าเขาหรือเขาเห็นหน้าคุณอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมเข้ามาทำให้แบบมีการทะเลาะกันอะไรแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เอามาทะเลาะกันอะนะคะ เนี่ยมันก็เลยมีการที่แบบ เขาก็เหนื่อยนะเขาเหนื่อยเขาแบบ ยื้อไม่มีใครช่วยเขาเลยอะเนี่ยเขาแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองอะนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเขารักคุณมากนะ แล้วมาดูปัจจุบันนะคะมิถุนมาดูปัจจุบันมิถุนเป็นอย่างไร แน่มิถุน คุณไปมีความรักใหม่แล้วเนี่ย คุณไปเจอความรักที่คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอหรอกนะเนี่ย แต่อาจจะเป็นเพราะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ด้วยแหละมิถุน เนี่ยคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะช่วงนี้มีแต่คนอยากเข้าใกล้คุณเนี่ยอยากเข้าใกล้คุณแบบคุณมีแรงดึงดูดอะมีแรงดึงดูดแบบ บุคคลอื่นอะเนี่ย เขามองคุณเหมือนคุณเป็นแบบเป็น The Empress ของเขาอะเป็นคนที่แบบว่าอยากค้นหาอยากเข้าใกล้อยากเข้ามาทนุถนอมแบบยิ่งอยู่ใกล้คุณยิ่งมีความสุขยิ่งอบอุ่นอะนะคุณมีเสน่ห์ขนาดนั้นเลยอะช่วงเนี้ย แล้วคุณก็ไปเจอความรักที่แบบคุณไม่ได้คิดอะไม่ได้คิดว่าคุณจะเจอความรักครั้งนี้เหมือนกันนะแต่อยู่ๆคุณก็ไปเจอเขาแล้วก็เกิดความประทับใจถูกใจกันน่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบคุณอาจจะเป็นแบบที่ทำงานเดียวกันก็ได้หรือไม่ก็คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือไม่ก็อาจจะไปเจอกันในที่ แหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนในแบบ ในสื่อสังคมของคุณอะนะคะอาจจะเกิดจากการที่ไปทะเลมาก็ได้ คุณไปทะเลมาแล้วก็ไปเจอกันแล้วก็เลยมีความรู้สึกเหมือนว่าถูกชะตากันขึ้นมาโดยที่แบบไม่มีสาเหตุอะ อยู่ๆก็คือชอบกันขึ้นมาอะไรประมาณนี้เป็นการที่แบบ เร็วด้วยอะเป็นการที่ถูกชะตาแล้วคบหากันแบบไวมากอะนะคะ พัฒนากันแบบไวมาก แต่พี่หมอจะบอกว่าดูดีๆหน่อยนะเพราะเดอะมูนขึ้นอะว่าความรักของคุณกับคนนี้เขาเป็นอย่างไร ซึ่งบางทีอะมิถุนคุณอาจจะคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนฉลาดไง ซึ่งบางทีถ้าเกิด คุณเข้าใจที่เขาพูดไหมคนโบราณจะพูดตลอดว่าความรักทำให้คนตาบอด มิถุนคุณอาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้นะเนี่ยเพราะคุณอ่ะเป็นคนที่แบบว่าฉลาดอ่ะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มั่นใจคือคุณคิดว่าคุณแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ไม่มีใครที่จะแบบมาหลอกคุณได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณต้องดูดีๆนะมิถุนนะดูดีๆนะคะ ในความรักครั้งเนี้ยเนี่ยที่คุณกำลังแบบเจอหรือพบเจออยู่เนี่ยนะคะดูดีๆใช้สตินะ แล้วเรามาดูคนของมิถุนหรือว่าเขาเป็นอย่างไร เนี่ยเขารู้แล้วว่า เขาอกหักอะเขารู้แล้วว่าเขาโดนหลอกลวงอะเขาโดนแบบ เนี่ยความรักเขามีปัญหา เขาเจ็บมากเลยนะมิถุน เนี่ยเขาเจ็บมาก คือพลังงานอาจจะสลับกันได้นะไม่มิถุนเจ็บเขาก็เจ็บอะมันมีคนเจ็บอยู่แล้วอะครั้งนี้นะ แล้วก็มีการที่แบบว่า ยังไอ้นี่กันอยู่อะคือมันเขายังตัดใจไม่ขาดอะเขายังแบบยังไปมาหาสู่คุณอยู่น่ะ คือเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอะเขาตัดไม่ขาดอะถึงเขาไม่ได้มาความรู้สึกเขาก็ยังมีคุณอยู่อะนะ ความรู้สึกเขาก็ยังมีคุณอยู่อะเขายังลืมคุณไม่ได้อะเนี่ยเขายังลืมคุณไม่ได้ ถามว่าเขาพยายามไหมเขาพยายามจะลืมคุณนะเขาพยายามจะลืมคุณ เนี่ย แต่ความรู้สึกของเขาก็คือแบบเขาเอาความรู้สึกของเขาเองไม่อยู่อะความรู้สึกเขาคือแบบมันแปรปรวนตลอดอะเดี๋ยวก็ฮึดขึ้นมาแล้วทำใจได้แล้วไม่เอาแล้วประเดี๋ยวก็ดาวลงมาแบบหวนคิดแต่เรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเขาพยายามไหมเขาพยายามจะปรับอะปรับ balance ปรับอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็แบบเดินออกมากันแล้วนะเดินออกมากันพอสมควรแล้วนะเหมือนมีระยะทางกันแล้วอะระยะทางที่แบบว่า มันเข้าไปหากันไม่ได้แล้วอะนะมันมีช่องว่างกันแล้วอะ แต่เขาก็พยายามนะตัวเขาเองอะเขาพยายามที่จะสร้างแบบ balance อะสร้าง balance ตัวเขาเองเป็น พยายามช่วยอะ ช่วยดันความรู้สึกตัวเองขึ้นมานะเพราะของเขาความรู้สึกเขาบทเขาจะ down ลงเขาก็ down พอสมควรนะเขาก็เป็นคนที่แบบ คือ เขาต้องพยายามดูแลตัวเขาเองอะนะ เขาต้องพยายามดูแลตัวเขาเองอะ เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกไว้อะไม่รู้รู้จักพี่เบิร์ตกันไหมพี่เบิร์ตบอกว่าคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนี่แหละตอนนี้เขากำลังดูแลตัวเขาเองอยู่นะคะ เขากำลังดูแลตัวเขาเองอยู่ กำลังสร้าง balance ปรับ balance ตัวเองแต่ความรู้สึกเขาอะไรเงี้ยก็คือแบบ มันขึ้นลงไวอะประเดี๋ยวก็มั่นใจแล้วว่า ลืมได้ลืมได้ไม่มีปัญหาอยู่ๆก็เดี๋ยวก็ down ลงมาคือแบบเขายังเอาไม่อยู่อ่ะเขายังเจ็บปวดมากอยู่นะคะ นั้นเรามาดูนะคะแล้วว่าเรื่องความรักระหว่างคุณ นะคะมิถุนนะกับคนของคุณนะว่าจะ เป็นอย่างไรนะคะ จบมาค่ะ มันต้องจบอะเนาะ จบแต่เป็นการจบแบบเจ็บอะ คนที่จบไปอะคือเขาเจ็บอะ เนาะ เจ็บมากเลยอะแทบกระอักเลือดอะ คุณดูดีๆนะมิถุนไพ่ขึ้นมาเตือนคุณอยู่นะว่าความรัก ครั้งนี้ของคุณอะมันเป็นเดอะมูนนะ คุณดูดีๆนะมันอาจจะไม่ชัดเจนนะหรือไม่ก็อาจจะมีใครอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่พบกันแล้วก็คือแบบประทับใจกันแล้วก็คือคบกันเลยอะ เนาะคุณอาจจะยังไม่ได้รู้ข้างหลังเขาดีๆว่าเขามีใครหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เนาะมิถุนคุณมีสตินิดนึงด้วยนะมีสติในการคบครั้งนี้นะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าเดอะมูนนะมันเป็นความรักที่ไม่ค่อยชัดเจนเนาะ แต่คุณก็จะพัฒนากันไปเรื่อยๆแหละนะแต่บางครั้งคุณก็ยังต้องใช้ความคิดอยู่เนาะ แต่ก็ยังดีอ่ะคุณก็มีความคิดเหมือนกันว่าคุณจะอยู่ต่อหรือพอทีอ่ะ นะก็ถือว่าคุณก็ยังมีสติอ่ะเนาะก็คือ คบได้ แต่ว่าคุณต้องแบบ พี่หมอจะย้ำตลอดเลยเนาะบอกให้ดูแลให้รักตัวเองให้มากอ่ะ แต่พี่หมอจะบอกว่าการรักตัวเองอ่ะไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะ ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคืออะไรก็คือต้องเราก่อนต้องมาที่หนึ่งต้องอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ การรักตัวเองอ่ะก็คือการที่แบบ จะไม่ทำให้ตัวเองเจ็บเข้าใจไหม ทั้งร่างกายและทั้งจิตใจอ่ะคุณจะต้องไม่ทำให้ตัวเองเจ็บ นะคะ ถามว่าครั้งนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดีกับเขาคุณรักเขา อ่ะพี่หมอก็ไม่ได้ว่าคุณก็รักเขาไปแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องรักตัวเองคุณให้มากๆนะคะเพราะว่าพี่หมอจะเตือนว่ามันขึ้นว่าเดอะมูนถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคุณจะได้ไม่เจ็บเยอะนะคะ คุณจะได้ไม่เจ็บเยอะ นะคนเราถ้าเรารักตัวเองอะเกิดอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ มันจะไม่เจ็บเยอะแต่ถ้าเกิดคุณรักเขามากกว่าตัวเองอะเกิดอะไรขึ้นมาคุณจะเอาตัวคุณเองไม่อยู่กว่าที่คุณจะพยุงตัวเองขึ้นมายืนได้อะ เนาะมันใช้เวลาเนาะมันใช้เวลานะคะ แต่พี่หมอดูว่ามิถุนก็คงจะแบบ ยังใช้ความคิดอยู่อะเนาะว่าจะอะไรยังไงดีคงจะรู้เหมือนกันแหละมั้งว่าความรักครั้งนี้เป็นยังไงเนาะ ค่อยๆดูค่อยๆแบบ พัฒนากันไปนะเอาให้มันชัดเจนนะ ว่าเขามีใครอยู่ไหม นะเขาเลิกกันจริงไหม ก็เช็คประวัติกันหน่อยนึงนะคะพี่หมอก็ขอให้มิถุนโชคดีนะคะกับความรักครั้งนี้ของคุณนะ พี่หมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อพี่หมอลืมก็คือธาตุอะไรราศีอะไรนะคะที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะกับชาวราศีมิถุนนะคะ ก็จะมี ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม นะคะ มีมิถุนตุลกุมแล้วก็มีธาตุน้ำด้วยนะคะกรกฎมีพิจิกที่เข้ามาแล้วก็จะมีเป็นธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นธาตุดินเข้ามานะคะแต่ธาตุดินจะไม่เยอะนะธาตุดินก็จะมีพฤษภกันมังกรนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวพันนะคะกับชาวมิถุนนะ มิถุนก็ เป็นคนฉลาดเนาะใช้ความฉลาดของมิถุนนะบวกกับเหตุผลเข้าไปนะแล้วก็ดำเนินชีวิตแบบว่า ไม่ประมาทนะคะมิถุนนะให้มิถุนโชคดีนะพี่หมอก็ฝากกดติดตามพี่หมอด้วยนะคะแต่ใครที่ติดตามแล้วว่าพี่หมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่หมอขอบคุณมากๆที่เข้ามากดติดตามในช่อง Tarot De Nlin ของพี่หมอนะคะพี่หมอก็ขอให้ติดตามกันไปตลอดนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ